ขยี้ตาหลุดดีเจดังสลัดผ้าโชว์หุ่นแซบจากน้ำหนักพุ่ง84 โลวันนี้ลีนเวอร์ หลังจากที่น้ำหนักตัวเองพุ่งไปกว่า 84 กิโลกรัมดีเจมะตูมก็ตัดสินใจกลับมาลดหุ่น ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังจนได้รูปร่างที่ perfect แน่นไปด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆล่าสุดดีเจมะตูมได้ปล่อยภาพชวนใจสั่นโชว์สัดส่วนรูปร่างสุด lean พร้อมเขียนเล่าอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของตัวเองว่าเคยบอกกับตัวเองตอนซื้อชุดคลุมกับชุดชั้นในตัวนี้เมื่อ 4 ปีก่อนว่า ถ้าวันหนึ่งหุ่นดีจะใส่แค่ชุดคลุมนี้ถ่ายแบบเก็บไว้ดูให้ได้ มาวันนี้ตูมทำตามเป้าได้แล้วและวินาทีที่เห็นภาพนี้ของตัวเองบอกตรงๆว่าหายเหนื่อย มะตูมจึงอยากให้ความพยายามตลอด 3 เดือนเต็มที่มะตูมคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ออกกำลังกายอย่างเข้มงวดบอกกับทุกคนที่อยากเปลี่ยนร่างและต้องการแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายว่ามันไม่มีอะไรยาก ถ้าใจเราบอกว่าง่ายถึงวันนี้มะตูมจะมีหุ่นที่ดีขึ้นแต่มะตูมก็ยังไม่หยุดพัฒนานะครับ ในอนาคตข้างหน้าจะพัฒนาให้แข็งแรงกว่านี้ขอกำลังใจล่วงหน้าจากทุกคนด้วย ส่วนใครที่อยากรู้เคล็ดลับอย่างละเอียดว่ามะตูมทำอย่างไรให้มาถึงร่างนี้ไปรับชมคลิปล่าสุดที่ช่อง YouTube DJMATOOM ได้เลยครับ สุดท้ายอย่าให้ความสำเร็จของเราถูกทำลายด้วยคำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่คิดจะเริ่มที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นครับสู้ๆวันที่ 8 กรกฎาคม 66